ตัวหนูเองหนูก็ไม่อยากเอาปัญหาไปให้ทางบ้านรับรู้นะคะพ่อก็แก่แล้วเพราะหนูมีแค่พ่อคนเดียวแล้วที่อีกอย่างคือถ้าหนูกลับไปอยู่บ้านหนูก็ไม่ได้มีบ้านของหนูเองถ้าหนูไปหนูก็ต้องไปอาศัย
อะ สรุปหนูจะอยู่แหละ เอาง่ายๆ คือหนูต้องอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ตรงนี้ก็ต้องอยู่อย่างอดทน เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือ หนูจะทรมานกับความระแวง
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ
พอดีจับได้ว่าสามีอ่ะเขานอกใจเกือบสามปีเลยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีประวัติ หรือว่ามีมาเรื่อยๆค่ะ
ไม่มีประวัติไม่มีประวัติเลยค่ะคือตั้งแต่หนูท้องมาก็ไม่เคยมีเลิกงานกลับบ้านตลอดค่ะแล้วมาสองปีให้หลังมานี้ย่างเข้าปีที่สามอะค่ะคือเขาบอกหนูว่าเขามีภาระเพิ่มคือต้องซื้อรถไว้แบบเวลาไปเที่ยวไหนต่างจังหวัดอยากพาลูกพาเมียไปจะได้ไม่ลำบากก็ออกรถด้วยกันแต่ทีนี้เขาก็บอกหนูว่าเขาว่าต้องทำงานตอนเย็นแล้วนะเพราะเดี๋ยวตังค์อ่ะมันไม่พอใช้พอคืนวันที่หกโทรศัพท์เขาหนูไม่สามารถที่จะจับของเขาได้เลยนะคะเพราะว่าโทรศัพท์เขาอ่ะล็อกแล้วก็ใส่รหัสแต่บังเอิญวันนั้นอยู่ดีๆไฟมันสว่างอะค่ะ
อืม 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 ค่ะ
แล้วหนูก็ไปจุดดูแล้วก็เข้าโทรศัพท์ได้โดยแบบไม่ต้องกดรหัสอะไรเลยหนูก็เลยเข้าไปดูไลน์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปสะดุดเอาแบบมันเป็นแบบข้อความที่แบบว่าคนเป็นแฟนคนเป็นสามีภรรยาคุยกันอย่างเงี้ยตัวหนูเองสั่นไปหมดเลยค่ะวันนั้นแล้วก็คือความที่แบบว่าอยากรู้อะค่ะก็เลยถามเขาไปว่าคนที่ชื่อเนยนี่เป็นใครเขาก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรคนนี้เป็นแฟนของเพื่อนในกลุ่มเขาพอตอนเช้ามาหนูก็ไปทำงานหนูก็ไปปรึกษาเพื่อนที่ทำงานว่าหนูว่าไม่สบายใจเรื่องนี้แล้วหนูบังเอิญว่าหนูก็ถ่ายรูปของผู้หญิงคนนี้เอาไว้ตัวกับหนูเองกับแฟนไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซนะคะแต่ทีนี้เพื่อนของหนูที่ทำงานนะคะเขาเป็นเพื่อนกับแฟนหนูเขาก็เปิดเข้าไปให้แล้วเขาก็เห็นรูปถ่ายรูปเดียวกันเลยอะค่ะหนูก็ทักก็ไปถามก็เลยว่าสวัสดีค่ะไม่ทราบว่ารู้จักคนชื่อหนุ่มไหม
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็บอกว่าเขารู้จักตอนแรกเขาเอ่ยถามมาบอกว่าอันนี้พี่กวางใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ค่ะหนูบอกว่ารู้จักชื่อพี่ด้วยเหรอเขาบอกว่าพี่หนุ่มเคยบอกว่ามีเมียชื่อกวางเคยทำงานเป็น พี ซี เขาพูดอย่างนี้ค่ะ
เออใช้คำว่าเคยเหมือนกับว่าเลิกกันแล้ว
พูดกัน
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
เออ
เขาอะไปหลอกผู้หญิงคนนั้นว่าเขาอะเลิกกับหนูแล้วคือหนูว่ามันจุกในอกที่แบบว่าพอหนูรู้ปุ๊บใช่ไหมคะหนูไม่คิดว่าสามีหนูเขาจะทำกับหนูได้ขนาดนี้พอหนูรู้หนูก็ถามเขาว่าจะเอายังไงจะเลิกกับเขาไหม
อืม
ค่ะ
หรือจะยังไงเขาไม่ตอบหนูเขาไม่พูดเขาใช้ลูกเงียบอย่างเดียวตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันนี้เขาก็ยังใช้ลูกเงียบกับหนูค่ะโดยที่เขาไม่พูดอะไรกับหนูเลยแล้วเขาก็ยังกลับบ้านปกติคือทุกวันอาทิตย์แต่หนูถามว่าได้เลิกกับเขาหรือยังเขาก็บอกว่าเขาเลิกแล้วเขาไม่ได้ยุ่งแล้ว
อืม อือฮึ ค่ะ
แล้วหนูก็เลยถามว่าเลิกแล้วแล้วทำไมถึงไม่กลับมาบ้านมาให้เวลา
อืม
ลูกบ้างทำหน้าที่ของพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเขาเองอะค่ะเขาก็บอกว่าก็บอกแล้วว่าเลิกแล้วไม่ได้มีอะไรแล้วแล้วจะมาขุดคุยทำไมหรือฝืนทำไมแล้วหนูบอกว่าแล้วเสื้อผ้าที่เอาไปแล้วทำไมถึงไม่เอากลับแล้วเขาก็มีพูดคำมาว่าจะให้ไปเอากลับมาทำไมอีกอะจะให้ไปเจออีกเหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วหนูก็เลยคิดในใจสองแง่ว่าตกลงเขาเลิกหรือไม่เลิกหรือยังไงแต่ถ้าคนเราถ้าเขาเลิกทำไมเขาไม่ได้ทำงานและทำไมเขาถึงไม่กลับบ้าน
ครอบครัวบ้างค่ะ
พี่ว่าจริงๆตอนนี้ค่ะมันก็มีเหตุผลนานาประการเนาะที่เราต้องเอามาคิดแต่ว่าในที่สุดต้องกลับมาย้อนถามตัวกวางเองก่อนวันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะคิดก่อนล่วงหน้ายังไม่ต้องทำอะไรตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่แค่คิดไว้ก่อนว่าเออบางทีไอ้การที่เขาพูดว่าเออเลิกเลิกสมมติเขาไม่เลิกล่ะพยายามที่จะนิ่งหรืออะไรก็ตามแต่ในวันนี้หรือพูดอะไรให้มันส่งๆไปวันนี้เพียงเพราะว่าก็ในที่สุดแล้วก็เหมือนกับผู้ชายอีกมากมายในโลกใบนี้ค่ะที่ก็อยากจะมีไว้ทั้งสองคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่แบบเออวันนี้ก็ให้มันเฉพาะหน้าไปก่อนสุดท้ายก็จะให้กวางยอมแหละ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีสิทธิ์ที่จะคิดล่วงหน้าเหมือนกันว่าอ่ะสมมุติว่าวันนี้ถ้าเขาไม่เลิกล่ะเราจะทำยังไงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปถามเขาว่าเธอจะเอายังไงเธอจะเอายังไง
อืม
วันนี้เราต้องถามตัวเราเองว่าแล้วเราอ่ะจะเอายังไง
จะเอายังไง
ค่ะตอนที่หนูคุยกับผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็บอกหนูว่าเขาไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลิกกับเมียเขาบอกว่าที่เขาเห็นคือผู้ชายคนนี้มีเวลาให้เขาจันทร์ถึงเสาร์ประมาณนี้
ก่อนหน้านั้นไม่รู้ไม่เป็นไรแต่วันนี้รู้แล้วจะยังไงล่ะ
ถ้าผู้ชายคนนี้กล้าทรยศเราแล้วไปหาของแถมนอกบ้าน
และหลอกลวงเรามาสามปี
นั่นแปลว่าเขาจะทำอีกไหม และกวางเองอ่ะ พี่รู้สึกว่ากวางปักหลักว่ากวางไม่ไปอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้พอเราปักหลักไม่ไป
อืม
สิ่งเดียวที่กวางเลือกคือทน ยิ่งถ้าเขาเห็นว่ากวางไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาจะยิ่งทำอะไรได้อีกสารพัด เพราะรู้ว่ายังไงก็ตาม เราไปไหนไม่ได้หรอก ถึงได้บอกว่าต้องหาทางหนีทีไล่ของเราเหมือนกันค่ะกวาง คุณแม่สามีจะพูดอะไรนั่นก็คือแม่เขาอยู่ดีนะ พี่ถึงได้บอกว่าหลายครั้งที่เราให้สิทธิ์คนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนที่ทำผิดกับเราเขาไม่เห็นรู้สึกผิดเลยกับสิ่งที่ทำ
อืม ค่ะ
หลายคนใช้วิธีการตีเนียนค่ะ เพื่อบีบบังคับให้คนที่ยังอยู่ ต้องอยู่ให้ได้กับเงื่อนไขนี้สิ
คือตอนนี้พี่อ้อยพี่ฉอดไม่ได้บอกนะคะว่ากวางควรจะต้องทำยังไงแต่เพียงแต่ว่าเรากำลังพยายามจะชี้ให้กวางเห็นว่าณวันนี้ทุกอย่างอยู่ที่ใจกวางแหละเท่าที่เราฟังดูพี่จะรู้สึกว่ากวางยังมีเหตุผลนานับประการในการที่ยังอยากจะอยู่ต่อตรงนี้แต่ถ้าอยู่
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีเหตุผลเดียวก็คือยังอาจจะแบบยังรักเขาตัดเขาไม่ได้เพราะความที่แบบว่าอยู่กันมาระยะเวลายาวนานโดยที่แบบว่าตัวหนูเองนะคะมีลูกยากหนูก็พูดกับเขาเสมอว่าเรามีลูกด้วยกันแล้วนะก็คือเหมือนประมาณแบบว่านิสัยที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยขอได้ไหมขอให้เลิกก็คือคุยกันเขาก็จะพูดกับหนูตลอดว่าเขาว่ามีเมียมีลูกแล้วเขาจะไปทำทำไมสารพัดสารเพ
ใช่ใช่แต่ แต่เขาก็ทำเนอะ เอออย่างที่บอกไงคะเพราะฉะนั้นวันนี้โดยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ที่กวางพยายามจะหาเหตุผลเพื่อจะอยู่ถ้ากวางเกิดตัดสินใจว่าจะอยู่ต่ออันนี้ทั้งหมดมันเป็นสิทธิ์ของกวางแต่เพียงแต่ว่ากวางก็ต้องเข้าใจเนอะว่าถ้าอยู่ต่อก็มีโอกาสนะคะที่เขาก็อาจจะยังมีผู้หญิงคนนั้นอยู่หรืออย่างที่พี่อ้อยบอกหมดจากคนนี้เขาอาจจะไปมีคนอื่นอีกก็ได้เพราะว่าเขาเคยนอกใจมาแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ต้องเตือนใจกวางเอาไว้ก็คือจากนี้ไปถ้ากวางอยู่แบบนี้เราจะอยู่ยังมีความสุขขนาดไหนหรือเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเพราะปัญหานี้เป็นปัญหาที่กวางแก้ด้วยตัวเราคนเดียวไม่ได้
แต่ ค่ะ
อืม
สองคนต้องช่วยกันแก้
ใช่ค่ะ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ